မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေဢွၼ်တႆးၵေႃႉၶဝ်မႃးလႄႇတီႈၾၢမ်းၵႄႇၶႃႈၼႃႇ။ ၸိုဝ်ႈၾၢမ်းၵႄႇဝႃႈ Scenery Vintage Farm ၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်တၢင်းၼႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႃႈၸပဵၼ်လၢၼ်ႉဢႃႁၢၼ် တႄႇၾၢမ်းၵႄႇမၼ်းယူႇတၢင်းၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်တီႈၵိုတ်းလူတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉတီႈသိုဝ်ႉတူဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်တၢင်းၶဝ်ႈတၢင်းဢွၵ်ႇ။
ได้เลยนะคะ ไซส์ของเรามีทั้งหมดสามไซส์นะคะ เริ่มต้นที่ไซส์ M 150 บาทนะคะ จะสามารถเล่นเกมงานวัดฟรี 2 เกมนะคะ ป้อนยาแกะฟรี 1 กรัม ไซส์ L เพิ่มอีก 50 บาทนะคะ ก็จะได้รับของทานเล่นฟรี 1 อย่างค่ะ และเพิ่มเกมงานวัดขึ้นมาเป็น 3 เกม XL สุดคุ้มนะคะ เพิ่มอีก 50 บาท ก็จะได้นั่งม้าหมุนกับ
ၼႆႉႁဝ်းသိုဝ်ႉဝတ်ႉမႃးၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ 250 လဵၼ်ႈလႆႈၵူႈမဵဝ်း ႁႂ်ႈဢႃႁၢၼ်ၽႄႈၸိူင်ႉၼႆမႃး။
ตาเขาก็มองไม่เห็นเว้ย ตาก็มองไม่เห็น
เล่นม้าหมุนได้เลยใช่ไหม
อาชีพเล่นม้าหมุนเลยไหมครับ
เฮ้ย ไม่หมุนเลยอะ
วายขึ้นไปดิ เอาไปก่อน
เออ เนี่ย อันนี้เป็นผู้ใหญ่ <laughs> เล่นของเด็กเลย
ไปเล่นม้าหมุน
ครับ ไปนั่งได้เลยครับ
อุ้ย ฮาร์เลย์เคยนั่งตรงไหนไปนะ
ไปนั่งกับฮาร์เลย์เนี่ย หรือเล่นม้า
เละ ได้ ได้อยู่
ไปนั่งกับพี่ไข่สิ
มีบัตรหรือยังครับ เจ้าของบัตรด้วยนะครับ
ใส่เสื้อดีๆ ก่อน
ยื่นบัตรก่อนขึ้นนะครับ เจ้าของบัตรด้วยนะครับ
กว่ามันจะหมุนหน้าดูดิ นั่งจับไว้
ได้นะ โอ้ย มันโยกเยกเลย
ให้ขี่ม้าอยู่เหรอ
ไม่เลย ฉันต้องไปนั่งข้างนอก มองไม่เห็น มองเห็นนะ
เห็นครึ่งตัว พอนะ พอนะ
เลือกแพ็กเกจด้านหน้าก่อนได้เลยนะคะ
เพราะว่าบัตร250เนี่ยไลเลนตั้งในค่ะนะไลให้อาหารแปะจนเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ว่าไกลกว่าขี่อะเมา จอกลงมาขึ้นนะวะ เนี่ย ตั้งในก็เต็มมีร้านกาแฟร้านอาหารจนไหนนะ เนี่ย แบบ สวยมีแปะจนไหนนี่ อะไรบ่ขี่เยอะกว่ากันโอ้ยมีเป็ดเห กับเด็กเข้ากับตั้งในค่ะนะตั้งในก็เตมีแปะให้นมแปะจนไหนมีรถด้วย วิถ่ายรูปนำน่ะนะใครไปใครมาแลก็มาแลเลยค่ะเพราะว่าเขาใครเล่นของเล่นจนไหนไหนก็ เอาเป็น บัตร150เข้ามาถ่ายรูปเลยค่ะนะ มาทางนี้มา
อ้าวหมูเหรออุดอุดเลย
เนี่ยเมื่อเขาไปมาไหนก็อันนี้จะเป็นตักเขาตีเขา
อุดอุด
ให้อาหารแปรกันนะโอ้ยมีปลาหมูเว้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุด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  เบน
มาส่งก่อน
นี่อะไร
นี่เราไปเอานมแก่ตรงนี้บอกไปไข่ตุ๋น
มีสองใบและคูปองเล่นเกมสองใบได้เลยค่ะเพราะว่าเกมจะอยู่
มาเอานม
M1
มาเอานมก่อน
5เกมเกมจะไม่รวมแค่ยิงธนูและช้อนไข่ นอกนั้นท่านจะเล่นได้หมดเลยนะคะ
เกม
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะเล่นเกมและคูปองค่ะ สามเกมค่ะ เกมไม่รวมแค่ยิงธนูและช้อนไข่นะคะ นอกนั้นจะเล่นได้หมดเลย
หันหน้าไปทางไหน
แกไม่ไปอยู่ทางนู้น
ทำไมเธอ
เขาเดินมานี่
เดิน
เขาเดินมาก่อน
ไหลมา3ใบ ใบละ30เหมือนเราไปไม่รวมกับ ปลาลูกโป่งไม่ใช่หรอ
ไม่รู้เดี๋ยวเขาก็บอกอย่างนี้ แล้วพี่ไม่แลกเลยเข้ามาแล้ว
ก็เธอจะแลกได้ไงไหนเมื่อเธอ
นี่มีสองเกมเนี่ย
ฮะ เอาไปแลกไป
เออ
นี่ของเล่นก็จะมียนลูกโป่งเห็นก็ปลาลูกโป่งเห็นก็อันนี้ไอปลากระป๋อง
สองลูกล้มหมดเลยได้ทิชชู่ค่ะ สองลูกต่อหนึ่ง
ถ้าไม่โดนล่ะ
อ๋อถ้าโดนก็ได้นี่ด้วยนะแต่ยิงนี่ไหม
ไม่โดนล่ะ
เอาเลยเผื่อจะได้ไอ้ตุ๊กตานะ
ทั้งสองลูกด้วย
ยิงกระป๋อง
เขาให้ปลากระป๋อง
ไม่ปลากระป๋องไปปลาอะไรเนี่ย
แจ็ค
เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะโอ๊ย โอ้ย ต้องเดียวใช่ไหม
บล็อกเดียวกันครับสี่หลัง
สี่
ลูก
โอเคไป
ลูกแรกก็
ไม่ได้อะไรเลย มันต้องโดน5 ลูกอะ
สองลูกครับลูกเดียวแล้วหมดเป็นตุ๊กตาสองลูกแล้วหมดเป็นชุด
เดี๋ยวหันหน้าอย่างนี้ดิ
เนี่ยทางนี้เหรอ
หันอย่างนี้
เนี่ย
เดี๋ยว ได้ยังกลับมาอยู่
โอ้ยไม่โดนนะ ไม่โดนไม่ได้เลย
ห่วงกันดีกว่า เดี๋ยวป้าช่วยห่วงหน่อยมามิ
เหลือใบนึงเดี๋ยวเราไปโยนมันนี่กันดีกว่า มา
ให้เขาก่อนให้เขาก่อน
ไอ้
ตบก่อน ตบไปนะเดี๋ยวให้ก่อนนะ ให้เขาเล่นก่อน
เดี๋ยวก่อน
อันนี้เอานี้ก็ได้เนี่ย
อันนี้ให้หนูก่อน
เดินบอลใช่ไหม
สีขาวเหรอ ให้หนู
นี่7 ลูกครับโยนให้เข้าช่องสีขาว2ช่องรับตุ๊กตาได้เลยครับ
เรียกไปให้พี่แล้วเหรอ
รวมกัน15 คะแนนได้ไหมครับ
ให้แล้วเหรอ
ให้เป็นเกมเดียวอีกเกมไม่ให้
โยนให้เข้าลูกสี ขาวอ่ะ ไม่เข้าเลย
ก็รอก่อนดีลูกให้พี่ใครจุดมาเล่นบ้างหรือว่าเอาถอยมา
ให้ฮาร์เลย์2 ลูกคนละ2 ลูก
อ๋อเหรอ
มันเหลือ2 ลูก
ก็ อันนี้ไงไข่ตุ๋นอันนี้โยนไป2 ลูกแล้วไง
ไปดูแล้ว
ให้โยนไป โยนไปเลย
เข้าสีขาวเลย
โอเคจบจบ
จบไม่ได้เลย
เดี๋ยวกำลังเขาเด็กกว่าแรกนมให้ตั้งเยอะเอามาให้ แพ้ตรงนั้นนะ แพ้หรือแก่ แก่ ไปแลกยากัน อะไรมากนมไปให้นมกันเลย ไปให้นมเลยโอ๊ยมา
แล้ว
ให้นม โอ๊ยโอ๊ย ไอตัวนู้นมั่งตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอตัวนี้ โอ้โห โอ้ยไม่มีแล้วก็จะกัดเอาไม่ได้อะ หมดแล้วไปเอายากดีกว่า ไป มาเอากับตัวแป้กัน
ทุ่งแก่ด้านบนได้เลยครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับสำหรับชาวซินนารีฟาร์มทุกท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึง
อุ้ยเราไม่ได้ยาเลย
จะรับชมสุนัขต้อนแกะ รอบ 10 นาฬิกาเรียนเชิญ
โอ้ยเขาจะมีการแสดง
อ๋อหมา
นี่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 ครับ
หมา
การแสดง
อ๋อการแสดงนะเนี่ย
สุนัขต้อนแกะ
เขาเป่านกหวีดต้อน
พอเราเป่าปุ๊บนี่วิ่งตามนี่เสียงนี่เลยใช่ไหมอุ้ย
หยุด
หยุด
ไล่แกะเข้าคอกไปแล้ว
เขาคอกไปแล้ว การแสดง
อ๋อ
ไม่มีหมาเนี่ยหมา
หมาแสนรู้
แกก็เก่งจังเลยนะ เป่าวิบนี่วิ่งปั๊บเลย
เขาให้เข้าไปได้นะ
โอ้ไปไล่มาแล้ว
เราเริ่มฝึกพันธุ์นี้นะครับตั้งแต่ 6 เดือนนะครับจนถึง 2 ปีถึงจะต้อนแกะได้
โอ้ยต้อนดูดิดูดิดูดิ
แกะตื่นตกใจที่โดนกวดมาเราต้องทำการบล็อก
ดูหมาดูหมา
บล็อกแบบนี้ครับบล็อกให้แกะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนครับและให้แกะไม่ทำร้ายนะครับ แกะก็จะเริ่มนิ่งแล้วใช่ไหมครับลักษณะอย่างของมันก็คือ
ชาบูไล่หรือละแกะไล่แกะไล่ชาบู
ดูนะครับดูน้องนะครับการย่อง
เราเป่าปุ๊บ
การคลานดูเจ้าตัวดำตัวนี้นะครับจะค่อยๆย่องค่อยๆหมอบค่อยๆคลานนะครับสองตัวนี้คือ
เดี๋ยวค่อยไปเอามา
กันก็จริงนะครับ แต่น้องจะฟัง
ไม่ได้แล้วเมื่อกี้เขากำลังเล่นเกมอยู่
สั่งอีกตัวอีกตัวก็จะนั่งรอแบบนี้นะครับ เพื่อรอคำสั่งจาก
มันขี้
จุดนั่นเอง step แรกที่เราจะให้ทำก็คือ
เฮ้ยดูหมาดูหมา
ให้น้องทั้งสองตัวนี้ค่อยๆพาแกะไปหาคุณลูกค้าริมรั้วนะครับ พาไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นการทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับสังเกตว่าน้องจะไม่ใช้เสียงเลยใช่ไหมครับ
โอ้ยหยุด
เพราะว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยากให้แกะไปทางไหนเราก็จะใช้สุนัขนะครับดักซ้ายดักขวาไปยังจุดที่เราต้องการให้ไป
โอ้ย
เราจะให้พาแกะกลุ่มนี้เข้าคอกสีขาวตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นการจำลองของการพาน้องแกะไปฉีดวัคซีนจำลองยังไงครับถ้าเราเอาน้องเข้าได้หมดนะครับ และเราก็จะมาคัดดูว่าตัวไหนที่ฉีดแล้ว และเราจะรู้ได้ไงครับว่าตัวไหนฉีดแล้วหน้าเหมือนกันยังไงที่หูครับที่หูจะมีเหมือนต้นหูหรือว่า หูนะครับเราก็ดูตามเบอร์นะครับ
เขาบอกแล้วเขาไม่อยากมาดูแกะ
เราก็จะเอาออกมาและจะเหลือ
ไม่อยากมา
ตัวที่ไว้เพื่อให้เหลือตัวที่ยังไม่ฉีดนะครับ น้องก็จะมาเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าแกะถ้ามีตัวเดินนะครับเขาจะเดินมาและอยู่กันเป็นกลุ่มนั่นเองนะครับ นี่ครับ ค่อยๆทยอยออกมาทีละนิดทีละหน่อย ดูสังเกตสุนัขนะครับของเราก็จะนั่งเฝ้าแบบนี้ ไม่ลุกไม่วิ่งมากวดถ้าคุณจุดไม่สั่งนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะคัดตัวที่ยังไม่ได้ฉีดยาเก็บไว้นะครับสัก5หรือ6ตัวนะครับ โอเค นี่ครับตัวที่เหลือยังไม่ได้ฉีดเอาทำอะไรครับเราก็จะพาไปให้สัตวบาลแต่ เราจำลองนะครับเราต้อง พาน้อง ไปยังจุดที่เราต้องการเอาแล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วครับวิ่งแล้วครับทำยังไง ทั้งสุนัขทั้งแกะโดดกันเลยครับยังไงครับเป็นเรื่องยากมากต้อนแกะ 4-5 ตัวเพราะว่าอะไรครับแกะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงถ้าเหลือ 4-5 ตัวอ้าว เข้าไปหมดแล้วปล่อยเข้าไปทำไมล่ะครับปล่อยเข้าไปทำไมล่ะครับ
หมด
ช่วยดึงออกมาหน่อยครับ โอเค อันนี้เป็นภาพสัตวบาลภาพครับนึกว่าถีบแล้วเอาเข้าไปหมดเลย ไม่เป็นไรเพราะว่าแกะชอบอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงนะครับอยู่ตัวสองตัวนี้ถ้ารุนแรงก็จะแตกกลุ่มออกไปแบบนี้แหละครับเอาเข้ารวมตีรวมก่อน ค่อยๆค่อยๆเห็นตรงสะพานไหมครับเจ้าสางสี่ตัวนั้นไปยืนดักซ้ายดักขวาและอีกตัวมีหน้าที่คอยดันแกะขึ้นสะพานทำไงครับ ทำไงทำไงทำไงจะยอมไหม
<chuckles> ทำไม
จะทำได้ไหมสุนัขสี่ตัวกับแกะห้าตัว
<chuckles>
เรียบร้อยไหมเฮ้ย
เอา <chuckles> ตัวหนึ่งไม่ขึ้น
ไม่เรียบร้อยครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับไม่ได้ให้คุณลูกค้าดูเราจะเอาแค่ 99% ไม่ได้ต้อง 100% เห็นไหมครับเป็นเรื่องง่ายวิ่งกลับบอกอย่าเปิดครับอย่าเปิดอย่าเปิดครับปิดไว้ก่อนครับ เอามาเอากลับมา ค่อยๆครับแตกกลุ่มกระจายบอกแล้วครับเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าเราฝึกแค่สุนัขแกะเราไม่ได้ฝึกนะครับแกะก็จะกลับคอกอย่างเดียวเพราะว่าฝูงเขาอยู่ตรงนั้นนั่นเองครับอ้าวเฮ้ยถ้าไม่มีต้องมีงับกันบ้างเลยครับเพื่อเตือนนั่นเองเตือนเพื่อให้แกะได้มาอยู่ทั้งกลุ่มทั้ง5ตัวนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปเอาขึ้นได้ไหม
<chuckles>
ต้องค่อยๆต้องใจเย็นๆอย่างมากนะครับเพราะว่าตอนนี้แกะตื่นตกใจนะครับ เฮ้ยตีโค้งไปหน่อยลูกโค้งไกลไปหน่อยลูก
<chuckles> ไอ้โค้งกว้างเลย
มา ดูนะครับสี่ตัวนี้ไม่ใช้เสียงเห่าสักนิดนะครับใช้แค่สายตาจ้องดักซ้ายดักขวา
น้ำลายยืดแล้ว
ยอมไหมยอมไหมจะขึ้นไม่ขึ้น
<chuckles>
ไม่ขึ้นโดนงับนะ
โอ้
เรียบร้อยครับโอ้โหพาลงมา
พร้อมกันแล้ว
เนี่ยนึกว่าจะดูช็อตนี้ทั้งวันก็แล้วครับผม
<chuckles>
สเต็ปต่อไป สุนัขพันธุ์นี้นอกจากจะ บอกว่าแย่เสียงได้ถึง50แล้วแล้วน้องยังเป็นสุนัขที่แข็งแรงมากวิ่งได้วันละเป็น100 กิโล
โอ้โฮ
อันนี้เป็นการขอโทษที่แก่นะครับที่ปวดนั่นเอง ไหนแข็งแรงยังไงไหนโชว์หน่อยเดี๋ยวโชว์หน่อยลูก ผมแข็งแรงขนาดไหนเดี๋ยวดูผมนะครับสบายเลยอ้าว
<chuckles>
ยังไงครับโชว์เดินสองขาท้อนเลยลูก มาวิ่งไปดูผมจะแข็งแรงไม่แข็งแรง
โอ้ยเดินแล้ว โอ้ย
ผมกินทีเป็นกระมังครับแต่หุ่นผมไม่อ้วนนะครับเพียวๆเนี้ยกล้ามเนื้อทั้งนั้นนะครับผมต้องบอกว่าพันธุ์นี้นะครับจะไม่เหมาะกับเลี้ยงตามบ้านนะครับทุกท่านครับเพราะว่าเป็นสุนัขที่
โอ้เดินเลย อุ๊ย <chuckles>
ใช้พลังงานเยอะนะครับเลี้ยงตามบ้านอาจจะเป็นสุนัขที่ดุร้ายเลยนะครับผมเหมาะจะเลี้ยงตามฟาร์มนะครับผม
โอ้ยเนี่ย
ที่ให้น้องได้ต้อนแกะต้อนสัตว์หรือว่าต้อนแพะได้หลายอย่างเลยนะครับ สเต็ปสุดท้ายพา5ตัวนี้เข้ากรงสีขาว
อืม
สีเทานะครับตรงกลางสนามนี้ มองไว้ไหม
<chuckles> เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
นี่ผมเนี่ยได้นะเดินอีกหน่อยผมจะไม่วิ่งแล้วสี่ขาผมจะเดินสองขาเหมือนคนแล้วครับเป็นไงครับฉลาดมากเลยนะครับสำหรับพันธุ์นี้
เออยัง <chuckles>
โอเคเอาเข้ากรงได้เลยครับ
โอ้วิ่งเลย
ยอมไหม ยอมไหม
เข้าคอกเข้าคอก
ยอมไหม ไม่ยอมเข้าโอ้โหดื้อน่าดูครับเจ้าห้าตัวนี้ต้องใช้หลายตัวดักนะครับ ยอมไม่ยอมดักซ้ายดักขวาบีบให้แกะมีทางเดินทางเดียวเข้าไหมเข้าไปแล้วหนึ่งตัวเข้าไปแล้วหนึ่งตัวออกมาใหม่แล้ว
<chuckles> ออกมาหมดเลย
ยังไง จะยอมไหม
<chuckles> เรียงกันเลย
นี่นะครับ ต้องบอกว่าทำไมเราใช้พันธุ์นี้เหรอครับพันธุ์นี้นะครับถึงจะเป็นพันธุ์ที่นำเข้ามาจากประเทศนิวซีแลนด์แต่สามารถทนแดดทนอากาศบ้านเราได้นั่นเองครับเลยนิยมนะครับนำมาใช้นะครับเรียบร้อยครับขอเสียงตบมือให้น้องเลยครับ
ว้าค่ะเรียบร้อย
มาเชิญน้องบีเชิญเลยลูกหมอ
โอ้ยเดินเลย
อยู่งั้นนะครับโอเคครับการทำงานของ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สุนัขต้อนแกะของเราก็จบลงแล้วนะครับโชว์รอบต่อไปจะเป็น
<chuckles>
10:30 ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles> จบโชว์ โอ้ โอ้ วิ่งมาแล้ว อืมวิ่งมาแล้ว โอ้มาแล้วให้ทีนี้ให้อาหารได้
ไปแลกหญ้าไปยัง
ไปเอาหญ้ามาก่อน โอ้ยเหนื่อยแล้ววิ่งกันเหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปเอาหญ้ามาให้กินกัน
ใช่กำ ไม่ใช่ของพี่อะสอง
ก็คนละกำไง
เหรอ
ไป ทีนี้ไปให้แก่ ไม่มีรถเข็น
มาแล้วพี่จะไปกลับบนรถเก็บรถนอนนอนในรถ
ปิดกันก็ได้ ไปตรงนี้เหรอ
ให้เลยเออ ย้อนแสงเลย มืดๆอย่างนี้
แล้วเธอมาตรงนี้ดิ เอาไปเลยกลับไปเถอะกลับไปเถอะ อยู่ข้างใน
มันก็โดดใส่นะ
กระโดดออกไม่ได้ กินแต่ใบอะก้าน
เออไม่กินทิ้งทิ้งหมดอะ
เหรอ
อืม ไป ไป
นี่เขาก็ให้อาหารแปะยากำลังก็แลกไอติมกันเหลืออันนึงอันสุดท้ายก็แลกไอติมกันก่อน อันนี้ดีแลกไอติมกันนะ ไปกินไอติมกันก่อน เมื่อนี้ก็จะเป็นแบบคนก็เริ่มมาตึกๆก็มีหนังนะ
มันเหมือนเวทีทำการแสดง
เหรอ
ข้างในอ่ะมาดูดิ
เหรอ แล้วไปแลกกันตรงไหนอะไม่ใช่ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ข้างหน้านั่นเหรอแลกไอติมอ่ะ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้การแสดง
เหรอเออกันในก็มีการแสดงเห็นเขาจะเปิดแล้วเลยการแสดงนี่มั้งที่กระโดดไฟนี่มั้ง
แม่อยากกินน้ำเป๊ปซี่
อยากกินน้ำเป๊ปซี่อีกแล้วเขาให้กินไอติมไม่มีน้ำเป๊ปซี่นะ ไปแลกข้างหน้านี่ค่ะอันนั้นมันจะเป็นลานโชว์เดี๋ยวที่เขาโชว์แก่คำวงไฟ
ไม่ดู
มันจะร้านกาแฟนะก็ในร้านกาแฟน่าจะอยู่ตรงที่เราเข้ามา
การแสดง
ไปแลกไอติมกัน ไม่มีตักไข่ในตุ๊กตานะ ของเล่น เยอะมากเลยอะตีถ่ายรูปกันน้ำตั้งในก็จะเป็นหางแป้หางงูอันนี้นะอันนั้นจะเป็นขี่ม้าก้นหนงต้องขี่อะไรได้มั้งนะรอบละ60 บาทละรถถังหมักป้าหมักป้าใหญ่มานั่งเล่นเลยนั่งไรแบบว่าไม่รู้
ฮัลโหล
นี่อันนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปลูกบอลนะดังนั้นมีรถเครื่องเห็นเขาไม่เห็นโอเค
แฮะเอาตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
ตรงโฟมนะ
จับตัวใหญ่จับตัวใหญ่
ถ้าลองโฟมมันนะ
มัน
หน้ามาหาแม่
ตัวอย่างนี้มีเข่าไหมอุ้มได้นะ
ตัวเล็กอยู่ดีเพราะว่ามัน
โอ้
นี่ตัวนี้น่ารักอันนี้มันสะบัดตัว
ไปแลกไอติมกัน
เฮ้วิ่งเลยวิ่งหนี
เอายัง
สั่งแล้วนะมีสนใจของโทรศัพท์
นี่ไอติม
รับน้ำไหนคะ
มาเยอะ
โค้กอ่ะอันนี้ครับ20 บาทอร่อย
อร่อยไหมโอ้ยเอาสองสีได้เหรอเอากินโชว์หน่อย
ดูตังค์ก็ได้
อร่อย
อร่อย
อร่อยอ่ะ เอาสีอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตนม เขาบอกมี two-tone ผสม
มาให้อาหารแปะก็ ออกมาขึ้นแล้วค่ะนะ เดี๋ยวก็มาแวะถ่ายรูปจนไหน นำกันในแคมป์ไปน่ะ นำแบบมีหญ้ามีอะไรอ่ะดูดิ แล้วก็ มีตึกทางนี้ทางนี้มาถ่ายรูปแคบหน่อยค่ะนะ
อ่ะ
วิ่งหนีใช่ไหม
อุ้มเป็ดได้ไหมเนี่ย